เลย
ครับ
ครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับของ พี่แดงอะเนาะ
พี่แดง
ครับหลังจาก ครั้งที่แล้ว วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่8
วันที่ 8นะครับ
ครับ
ครั้งที่แล้ว ผมติดภารกิจไม่ได้มา
ครับ
แต่นักบิน
ครับ
เนาะ ใช้โดรน
ใช่โดน
ฉีดอ้อย
ครับ
สารเสริม บำรุงพืชนะครับ คราวที่แล้วเป็นยังไงบ้างน้องซี สภาพอ้อย
ก็ดูแห้งแล้งครับมัน
อ๋อ
ใบมันเฉาๆเหี่ยวๆครับ
ดูใบเฉาๆเหี่ยวๆ เนาะ
ตอนนี้ก็
เป็นไงตอนนี้เป็นไง
ลำต้นก็ เริ่มจะตั้งตรง ครับ ครั้งที่แล้วมันก็ ดูหลงเหลง
ดูใบหนาขึ้น
ครับ ดูใบหนาขึ้น
เนาะอวบขึ้นใหญ่ขึ้น
ครับ
ครับจากที่การผมได้เดินเก็บภาพ ก็ค่อนข้างจะ สมบูรณ์ดี
ครับ
ก็จะมีทางนู้นขึ้นเป็น หลอมแหลมนิดหน่อยเดี๋ยวก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมา
ครับ
นะครับสำหรับท่านที่สนใจ นะฮะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงพืช ข้าวโพดอ้อยมัน ได้หมดนะครับ
ข้าวก็ได้
ข้าวก็ได้เนาะ
ครับ
ครับสนใจนะครับโทรมาคุยกับเรา086
3280914
328 0914นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จจากภารกิจข้าวโพดอ้อยแล้ว มีข้าวอีกเนาะ
มีข้าวครับ
ฮะ
มีแปลงข้าว
เสียดายนะครับพี่แดงไม่มาติด ธุระ
ติด
ให้เรามาบินให้
ครับ
ครั้งที่สอง จากคราวที่แล้วแกมาด้วยเนาะ
คราวที่แล้วมาด้วยครับ
อ๋อมาด้วยหรืออาจจะไปรออยู่ที่นาข้าว
ครับ
นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะ RD 2551
ครับ
086 328 0914นะครับ
ครับ
เรา บินโดรนให้ฟรี นะครับโทรมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนาข้าวต่อเนาะ
เป็นนาข้าวครับ
ครับเดี๋ยวไปพบกันที่นาข้าวอีกหนึ่งแปลงนะครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี